แม่นสุดๆ คำทำนายคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หลังสงกรานต์ ดวงชะตาจะเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ คำทำนายสุดแม่น ดวงชะตาคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เตรียมตัวรอรับทรัพย์ก้อนโตได้เลย เพราะว่าช่วงหลังสงกรานต์นี้ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าแรงเอามากๆจะผิดแปลกจากเดิมแบบเห็นได้ชัด แบบพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีจากไม่มีกินไม่มีใช้ ท่านจะมีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ว่าคนที่มีลายมือกากบาทนั้นช่วงหลังสงกรานต์ท่านคือผู้วิเศษเหนือกว่าคนทั่วไป ดวงจะเหนือกว่าคนปกติ เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการหรือเทวดาส่งลงมาเกิด และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชีวิตของท่าน ที่ผ่านมาท่านนั้นได้ใช้ชีวิตแบบทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน ถือว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตของท่านติดติดขัดขัด กิจการงานยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ขอให้ทุกท่านนั้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงหลังสงกรานต์ เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต และให้ทุกคนนั้นหมั่นทำบุญทำทานถือศีลภาวนา ตอนรุ่งเช้าหลังตื่นนอน ก็ให้ทุกท่านนั้นหมั่นตักบาตรกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะทำบุญในรูปแบบต่างๆหรือจะเป็นการถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ มันอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน มารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้เพื่อที่จะส่งผลบุญให้ไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้มารับผลบุญกุศลในครั้งนี้ บุญกุศลที่ท่านได้ทำจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ทำให้ท่านนั้นประกอบกิจการงานก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพราะว่าช่วงหลังสงกรานต์นี้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ มีเกณฑ์ชะตาชีวิตจะได้รายได้มากขึ้นแถมมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในอีกไม่ช้านี้ ส่วนการงานของท่านก็จะมีการขยับขยายไปในสถานที่ต่างๆหรือว่าขยายกิจการให้ใหญ่โตขึ้น ท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตจากความขยันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะในช่วงนี้ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป งานของท่านจะก้าวหน้าจะขับเคลื่อนด้วยความขยันของท่านทั้งหมด หากท่านยิ่งทำมากขึ้นจากที่เคยทำประกอบกิจการงานของท่านก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับแรงหนุนจากคนอื่นสักเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่ก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ที่จะมาขัดขวางกิจการงานของท่าน เพราะว่าดวงชะตาชีวิตในช่วงนี้ถือว่าแรงเอามากๆท่านจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตในอีกไม่ช้านี้ด้วยซ้ำไป รายได้จากกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่จะถาโถมมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย และยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบที่ท่านนั้นไม่คาดคิดด้วยซ้ำไป เพราะว่าคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์อยู่แล้ว ยังเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากและที่สำคัญ ท่านเป็นคนที่ชอบทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือศาลาการประเรียน บุญเหล่านี้เป็นบุญที่ใหญ่หลวงมากจะส่งผลให้คนที่มีลายมือกากบาทที่หมั่นทำบุญทำทาน จะส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะทางด้านการงาน กิจการงานของท่านก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคขวางทางท่านได้อีกเป็นอันขาด กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะสำเร็จแบบก้าวกระโดดผิดแปลกจากที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่วนเรื่องของการเงิน โชคลาภวาสนาทางด้านการเงินของท่านถือว่าเข้าข้างอยู่แล้ว โชคลาภวาสนาจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะได้หยิบจับเงินก้อนโตในไม่ช้า อาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้สิ้นเดือนนี้เมื่อสงกรานต์ผ่านไปขอให้ทุกท่านหมั่นทำบุญทำทาน กรวดน้ำอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้เจ้ากรรมนายเวรมารับผลบุญกุศลในครั้งนี้บุญกุศลจะส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในเร็ววัน สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะว่าบุญกุศลที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติ ส่งผลให้ท่านนั้นได้มาฟังคำทำนาย เพื่อที่จะให้ตัวของท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตในช่วงหลังสงกรานต์ ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนี้ น้อมรับคำทำนาย กล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่อยากได้ ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว หนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำอยู่ เจริญในหน้าที่การงาน กิจการงานก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ